สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มาซุ่มยิงอีกแล้วครับ ซุ่มยิงก็จะเป็น ไม้ แม่น้ำนะครับผม ซึ่งมีผักตบ แล้วก็ผักบุ้ง นี่นะครับ ไม้ผักตบกับผักบุ้งนะครับผม จะได้ตัวไม่ได้ตัวเดี๋ยวติดตามชมนะครับผม น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะครับ ก็ ทำที่หนังไว้นะครับเนาะ โอเคครับนะเดี๋ยวรอชมผลงานนะครับผม ว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับอันนี้ก็ลูกคอกปลาอะไรไม่รู้ครับขาวๆครับผมเดี๋ยวซูมให้ดู ไปนู่นละไปไหนละอ๋อนู่น เห็นไหมครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไร เต็มเลย เป็นฝูงเลย รอดูหน้าแม่มันก่อน โอเคนะครับแล้วก็จะออกที่เนี่ยครับ วันนั้นผมยิงน้ำ นี่ ออกตรงนี้แล้วครับ โอ้ยิงมือเดียว นี่ฮะ ออกตรงเนี้ย ไหนละ นี่มานี่ละ ไหนวะเนี่ยโอ้โหปลายปืนอยู่ไหนเนี่ย ปลายปืนอยู่นี่ นี่ฮะ ออกตรงนี้เลย ไหนวะ ปลายปืนอยู่ไหน นี่มันออกตรงนี้ฮะ ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยว ขอยิงสองมือนะครับมือเดียวไม่ไหวครับไม่มีที่จับนะครับ โดนแล้วครับ นัดแรกนะครับผม ลงไปแล้วนะครับยิงตามตูดนะครับ ที่แรกนึกว่าไม่โดนนะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอ้ยหลุดไปละ หลุดไปแล้วครับ หลุดไปละ เพราะว่าถ้าไปก็ ไม่รู้จะกินยังไงนะครับ น่าจะก้างน่าจะเยอะครับ หลุดไปละไม่เป็นไรโอเค เนาะเดี๋ยวหาตัวใหม่นะครับผม เอาตัวนี้ดีไหมครับเนี่ย นี่ตัวนะ โอเคเนาะ สนุกสนุกครับผม ได้ตัวใหญ่แล้วก็ไปทำอาหารนะครับ เป็นปลานิลปลาช่อนเนาะ ไม่ปลาอะไรไม่รู้ครับ โอเค ตามล่าตัวต่อไปนะครับผม ครับตัวที่สองนะครับผม เพิ่งขึ้นนะครับ ใต้ท้องเลยเนาะยิงตรงนี้ครับ เมื่อกี้ออกตรงนี้ ขึ้นยางเสร็จมาออกตรงนี้ <laughs> โอเคนะครับผม รอตัวต่อไปนะครับ ว่าจะ จะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับเนาะ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ สวัสดีครับนะวันนี้ก็วันที่10กรกฎาคมนะครับ2564นะครับผม ก็มายิงปลาเหมือนเดิมนะครับ เจอกันเหมือนเดิม <coughs> เหนื่อยมากครับ ยังไม่ได้ กินมื้อเที่ยงเลยครับ <laughs> กินแต่น้ำอย่างเดียวครับ ไปเข้ามาสองหมายเนาะ สุดท้ายก็มาหมายนี้ครับ นาบัวนะครับผม น้ำเข้าใหม่นะครับปลาล่าเริงมากครับ แต่คนยิงยิงไม่ไหวแล้วครับเหนื่อย มาดูปลากันครับ มาดูปลากันครับผม จะได้กี่แต้มโอ้ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับนี่พระเอกเลยนะครับผม เช่นได้นะครับ น้ำมันท่วมนะครับผมมีทั้งตะขาบทั้งแมงป่อง มีทั้งมด นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวพวกนี้ครับเยอะมาก แล้วก็มดก็อยู่ในนี่ฮะ นานาที่จะยิงปลาก็ พกมาด้วยนะครับผมช่วงนี้เนาะ กันยุงกันมาลมแมลง ได้ทุกอย่างครับ มันไม่มีที่นั่งครับผมเอาเชือกมาแต่ไม่ได้กางครับ มาดูปลากันครับผม กี่แต้มเอ่ย กี่แต้ม 1 2 3 4 5 1ประมาณ6ตัวนะครับผม ครับ 1 2 3 4 5ประมาณ6ตัว โอเคครับผม ไปนับที่บ้านเดี๋ยวเขาจะว่า ไปใส่ข่ายมาเนี่ยฮะ นู่นครับมันออกครับ30 เมตร ป๊บ อยู่ไหนละเอาลงไปละ นู่นนะครับ ไกลเลย โอเคนะครับผม วันนี้ พรุ่งนี้ ทำงานเสร็จก็จะมาต่อนะครับผม จะมาแก้แค้นต่อครับ7แต้มนะครับวันนี้